สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกคน มื้อนี้ป่นปลาดุกมื้อนี้ ป่นปลาดุกใส่หน่อไม้ส้ม ปลาดุกบ้านเฮาใส่หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มก็มาแตะบ้านหน่อไม้ส้มหน่อไม้สังไพร แซ่บๆเลยบัดนี้ กับข้าวเช้า แซ่บเลย ปลาดุกหน้า ตำมันตำไปกับหน่อไม้ส้ม ปลาดุกหน่อยตัวหนึ่ง ใส่พริกป่น ป่นลงไป ใส่พริกป่น ตำมัน พี่น้องบ่เห็นน้ำเนาะนี่ มืดมืดคั่วก็ได้ ตำแหลก ใส่ผงนัวลงไป ใส่น้ำลงไป น้ำต้มปลาร้าเลยพี่น้อง น้ำต้มปลาแหละ โอ้ แซ่บเลยนี่ ป่นปลาดุกเฮา ปลาดุกหน้า ชิมก่อน อืม หยอดน้ำปลาจังหน่อย บ่มีสูตรดอกจ้า ปรุงรสตามใจชอบเนาะพี่น้อง ปรุงไปเรื่อยๆเนาะจ้ะจนแซ่บพุ่นละ หอม หอมเฮาอันนี้ ต้มก็ใส่ผักกระแยงพร้อมได้พี่น้อง ต้มก็ใส่ผักกระแยงนำ อืมชิมก่อน อืมยังจางอยู่ เกลืออยู่ใส่นอกเกลือบัดนี้ เอาเกลือก่อนพี่น้อง นี่เกลือ ใส่เกลือนำ หน่อยเนาะเกลือเนี่ยแหละ ก็เป็นสีเข้มๆเนาะมัน พอแล้วพอแล้วแซ่บแต่ละ ปรุงหลายดอก ลวกดอกกระเจียวพร้อมนี่ กระเจียว เบิ่งนำกันพี่น้อง อืม
เสร็จแล้วบ่เลย จะยังไงนี่ บ่
ตักเสิร์ฟเลยพี่น้องป่นปลาดุกใส่หน่อไม้ส้มแล้วล่ะ
โอ้ย ยังคือใส่หน่อไม้เนาะ
ไปมาไปกินไป
เอาใส่อะไรใส่น้ำตี
เอายังล่ะ
หน่อไม้ฮะ
หน่อไม้ไปท่านต้ม
เอานี้นั่นเลย
คือบ่เอาเองวะสี่ปั๊บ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  โอ้ย อืม อืมเจ็บเข่าอย่าเอิญเอาได้บ่เอาไปนั่งค่ะ
จะบ่ลอง
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง